แต่ว่าที่ยังน่าเป็นกังวลอยู่ก็คือว่า มีการแถลงหลังจากนั้นด้วยมีการตอบคำถามนักข่าวว่าจะไม่มีการขยายกรอบ การกู้จากหน่วยงานรัฐนะคะตามมาตรา 28 จากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ 32% ออกไปนะคะก็เท่ากับว่า ก็น่าจะใช้จนเต็มเพดานที่ 32% เพราะว่าพองบ 68 มันขยายเนี่ยมันจะสามารถที่จะกู้ได้อีกนะคะแต่ว่าปัญหาก็คือว่าธกส.ยังต้องเป็นแหล่งงบประมาณในการทำโครงการอื่นๆ อย่างเช่นการพักหนี้เกษตรกรนะคะก็ยังคงต้องดูตัวเลขสุดท้ายว่าสุดท้ายเนี่ยพอมีดิจิ t a ลวอลเล็ตซึ่งพยายามบิดทุกวิถีทางของวัตถุประสงค์ของธกส.เพื่อให้สามารถใช้เงินของธกส.ได้แล้วเนี่ยธกส.ยังจะเหลือวงเงินไปใช้สำหรับโครงการอื่นๆ ที่ปกติเนี่ยให้ความช่วยเหลือเกษตรกรอยู่หรือไม่ เรื่องสุดท้ายที่ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดก็คือการใช้งบประมาณปี 67 ค่ะ ทางปลัดกระทรวงการคลังก็ยังบอกแค่ว่า ต้องไปบริหารจัดการนะคะแต่ว่าเงินเนี่ยมันได้ผ่านทั้งสองสภาไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะมาแก้ไขตอนนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดค่อนข้างมากนะคะเท่าที่ดิฉัน พยายามดูแล้วช่องทางหนึ่งก็คือการกู้ชดเชยขาดดุลเพิ่มเพื่อนำงบประมาณไปออกเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติมหรือที่เราเรียกกันว่างบกลางปีของปี 67 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็วางวงเงินไว้สำหรับตรงนี้ถึง 170,000 ล้านบาทเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังกังวลใจเพราะว่าถ้ากู้ชดเชยขาดดุลจนเต็มเพดานเนี่ยก็ยังได้มาแค่แสนเดียวดังนั้นเนี่ยก็ต้องมี งบกลางเข้ามาผสมรวมไปถึงจะมี option ในเรื่องของการที่จะต้องไปตัดลดงบประมาณเพื่อโอนเปลี่ยนแปลงมาใส่โครงการ Digital Wallet หรือไม่นะคะตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่มาซึ่งสะท้อนให้เห็นได้ชัดว่าไม่ได้มีการเตรียมการอะไรไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ก็อยากที่จะฝากทางรัฐบาลว่าไหนๆก็มีการแถลงอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าไตรมาส 4 เนี่ยจะไม่เลื่อนแน่นอนเนี่ยก็อยากที่จะดูแผนการทำงานทั้งหมดค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของการ หาแหล่งที่มาให้ครบจำนวนวันนี้ยังไม่ค่อยได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสักเท่าไหร่ก็คงจะต้องรอในนัดถัดๆไปเพื่อให้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าถือว่ารับฟังความเห็นจาก พี่น้องประชาชนจากฝ่ายค้านแล้วก็ สื่อมวลชนในการที่จะปรับเรื่องของให้มีเฉพาะร้านค้าขนาดเล็กเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ